มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของนักแสดงหนุ่มหล่อมากฝีมือ ที่ซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยน้ำพักน้ำแรง อย่างบอลกัมมัญญ์นั่นเองค่ะ สำหรับบอลกัมมัญญ์เป็นนักแสดงนายแบบหนุ่มหล่อ โดยเขาเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงจากละครเรื่องเลือดมังกรตอนหงส์มือปราบข้าวสารเสก เมียอาชีพล่าสุดเขาได้ร้องไห้รับสารภาพเล่น forex เพราะโลภเงิน ซึ่งทั้งบอลและกระทิงขุนณรงค์ได้เปิดใจผ่านทางรายการโหนกระแสว่ารู้จักผ่านๆภาพนั้นเป็นงานเลี้ยงไปเป็นกลุ่มใหญ่ก็ชวนกันผ่านๆว่างไหมว่างก็มาไปบ่อยไหมก็ประมาณหนึ่งแจง downline สิบเจ็ดคนเงินได้จากเว็บเราไม่สามารถดูของคนอื่นได้มันโชว์แค่ของตัวเองไม่รู้ว่าสิบเจ็ดคนมาจากใครกับกระทิงรู้จักกันนานแล้วตอนนั้นแค่ถามว่าตอนนี้ทำอะไรเขาก็บอกทำนั่นนี่ก็ถามว่าคืออะไรอยากลองเห็นเขาได้ก็เลยถามเห็นเงินแล้วโลภอยากได้ตอนแรกยังไม่ได้ลงก็ดูไปเรื่อยๆจนกระทั่งเล่นเอง downline ของบอลมีสิบเจ็ดคนต้องบอกว่าเป็นเพื่อนเขาก็ถามว่าเราทำอะไรบ้างเราก็เล่ามอง forex เหมือนเป็นเงินฝากธนาคารกินดอกเบี้ยเราก็ไม่ได้ชักชวนเพราะการที่ลงทุนต้องขอ ไอ ดี ผมไปผมให้แค่ ไอ ดี ที่เหลือเขาก็ไปเล่นกันเองเพราะมันต้องใช้รหัสยืนยันแต่ตอนหลังเปิดให้เล่นง่ายๆบอลบอกว่าเราไม่ได้มีฐานะร่ำรวยเห็นน้องมีก็เลยถามว่าทำยังไงได้เหมือนฝากธนาคารและกินดอกพอยิ่งได้เราก็ถมไปอีกกำไรอะไรถมไปอีกเราโลภกับเงินก้อนนี้เพราะมันดูน่าเชื่อถือมันให้เราได้และยังยอมรับสภาพผิดก็คือผิดไม่อยากให้เรื่องเกิดขึ้นยอมรับว่าคิดน้อยขอโทษทุกคนที่ทำให้ได้รับผลกระทบ วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังงามของเขาที่ซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่จากน้ำพักน้ำแรงจะสวยงามแค่ไหนเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ของเขาอยู่ในย่านแจ้งวัฒนะตัวบ้านใหญ่โตกว้างขวางโทนสีครีมขาวทันสมัยแต่ก็ดูอบอุ่นก่อนหน้านี้เขาเคยอาศัยอยู่ในกรมทหารแถวๆนี้มาก่อนบ้านหลังนี้ถือเป็นบ้านหลังแรกของครอบครัวเขาซื้อให้กับพ่อแม่จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองรอบๆบ้านจะสวนเล็กๆมีต้นไม้สีเขียวให้ความร่มรื่นพร้อมกับชุดเก้าอี้ให้นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจ นอกจากนี้ยังมีศาลพระภูมิ เพราะเคารพนับถือและเป็นสายมูเตลูประมาณหนึ่ง มีศาลอยู่ทั้งหมดสามศาล รวมถึงพระพิฆเนศด้วย เขาเล่าว่าตอนแรกก็จะไม่ทำศาลเลย แต่พ่ออยากให้มี ไปไปมามาก็เลยมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ภายในบ้านตกแต่งตามใจคุณพ่อ เพราะอยากให้เป็นบ้านของพ่อกับแม่ จึงไม่เข้ามายุ่งกับการตกแต่งเลย ซึ่งคุณพ่อก็ตกแต่งบ้านได้สวยงามมาก อบอุ่นเรียบง่าย โทนสีธรรมชาติ ประดับรูปภาพไว้เต็มบ้าน มีรูปพระพิฆเนศและม้าตามความเชื่อและฮวงจุ้ย ห้องนอนส่วนตัวของบอลเน้นโทนสีดำและเขียว ดูเรียบง่าย อบอุ่น ทันสมัย เป็นห้องเดียวที่เขาตกแต่งเอง เป็นบ้านหลังงามหลังแรกของครอบครัวที่นักแสดงหนุ่มมากฝีมือซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่จากน้ำพักน้ำแรง เรียกว่าเป็นบ้านที่ดูอบอุ่นสุดๆไปเลยค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ